มาในชุดสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับทั้งสองทีมวันนี้ก็ขนบรรดาผู้เล่นตัวหลักๆมากันถือว่าฟูลทีมครับ โดยเฉพาะบางบอนวิลล่ามาวันนี้มา เต็มถังเลยครับเจอกับหวานเย็นครับ สำหรับด้านบนสแตนตอนนี้ก็มีการจับฉลากในส่วนของรอบต่อไปครับฟุตบอล เอฟ เอ คัพครับก็ ถือเอาบรรดาหัวหน้าทีมของหลายๆทีมครับ โดยเฉพาะทีมที่ผ่านเข้ารอบที่สองครับในรอบสิบหกทีม ก็คือรอบที่สองครับก็เนี่ยก็ตอนนี้ก็จับกันอยู่ครับเดี๋ยวยังไงถ้าได้ครบเมื่อไหร่ครับเนี่ยมีสักขีพยานหลายต่อหลายคนครับ ก็ จะได้เป็นสักขีพยานร่วมกันครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้พี่อาเกือบจะดังอยู่แล้วแม่บอลไปชนคานครับ แบท โอ้เก็บได้ดูครับตีขึ้นมาจังหวะสุดท้ายไปต่อสุดเส้นไม่ผ่านครับ ไว้เปลี่ยนแกนลูกนี้ จังหวะสุดท้ายยังเป็นแปดครับตามลงมาเก็บทันครับ พามาเองให้มาตรงกลางครับกบ เปลี่ยนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ขอสั้นๆครับเต้แม่กางเกงนี่ก็เด่นจริงๆ ไว้ สาบหลอกอยู่แล้วไหลออกมาไม่ผ่านอาแล้วโม่ตัดได้แล้วโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเหมือนจะยังไม่พร้อมครับ กบ เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาครับ เปลี่ยนข้ามมาทางขวาบางบอนวิลล่าบัตร มาเราดูว่าตอนนี้พามาเองแล้วยิงสุดท้ายเอ้าแล้ว ส้มหล่นพี่อายิงแล้วโอ้ ส้มมาหล่นมาแล้วครับดันไปปาส้มทิ้งซะอย่างนั้นครับ โอ้โหจังหวะนี้น่าจะได้จริงครับบางบอนวิลล่า โอ้ผู้รักษาประตูว่าจะคู่ว่าเป็นป๋องครับวันนี้กลับลงมาเป็นผู้รักษาประตูให้กับทางด้านหวานเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้โมตัดบอลสวยครับแทงออกมาทางซ้ายขวามีเติมหรือเปล่าโม โอ้โหนี่ทางขวาเพื่อนว่างอยู่แม่ไปจ่ายกลับไปทางซ้ายครับ ไว้ โอ้ จังหวะนี้เลี้ยงบอลน่าจะหลุดออกข้างไปก่อนแล้วครับไว้ ทุ่มขึ้นหน้ามาหวานเย็น บังกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการให้ไปลูกทุ่มกับบางบอนวิลล่าครับ แบท ขึ้นมาดูว่าเกมทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะประติดประต่อครับโดยเฉพาะแดนกลางก็ผัดกันเสียบอลค่อนข้างจะบ่อยครับ ทั้งบางบอนวิลล่าแล้วก็ หวานเย็นครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ ให้มาตรงกลางครับโม ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บาสแปะมาสวยตรงกลางพลิกแล้วทางขวามีประคองอยู่ครับ ไหลมาลูกนี้โม่ จังหวะสุดท้ายโยกไม่ผ่านครับ ยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบจังหวะนี้ครับหวานเย็น
เนี่ยป้ายไฟมาไม่ได้เปิด ไฟเนี่ย ไอเด็กวิ่งซื้อถ่านอยู่
เปิดลึกมาอ้าวไม่ผ่านครับตรงนี้ยังเป็น หวานเย็นครับ ถ้าดูเกมนี้ ถ้าไปเทียบกับเกมก่อนหน้านี้เกมระหว่างบีน่ากับทางด้านโรงเตียน โอ้การผ่านบอลเนี่ยถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะครับ จ่ายลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับหวานเย็น ทันแลบแล้วออกข้างยังได้ลูกทุ่มครับ โม่ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับย้ำอีกครั้งครับสำหรับใครที่พลาดชมเกมแบบสดๆครับเข้าไปติดตามไฮไลท์ทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันได้ครับใน Facebook เลยครับเรานำอัพโหลดลง YouTube ครับแล้วก็ไปติดตามได้ใน Facebook ครับ สำหรับใครยังไม่มี Facebook ของเราก็ add เข้าไปได้ครับใน Facebook search ว่า SEVENSOC Division League ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเป็นเพื่อนของเราครับยังไงเข้าไปติดตามไฮไลท์แล้วก็ข่าวสารต่างๆได้ครับ กบชิปมาลูกนี้โมงอีกทีแล้วจังหวะสุดท้ายแม่ปอกก็รับเข้าซองสบายครับ ทุ่มเร็วขึ้นหน้ามาจังหวะนี้รอบอลแต่กลายเป็นดีครับหวานเย็นพลิกเข้าขวาแล้วลูกนี้โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับ อ้าวแล้วลูกนี้โม่ ไหลมายิงอีกทีไม่ผ่านครับโอ้โห เมื่อสักครู่ล็อกล็อกอยู่แล้วหัวจะไป ทิ่มโดนขาฝ่ายตรงข้ามนี่ต้องระวังครับ เปิดชันแลบมาแล้วยิงโอ้โห บอลไม่ไปไหนครับ แล้วก็รับเข้าซองครับผู้รักษาประตู ไว้ แบต เปลี่ยนออกมาทางขวากบ แทงต่อมาไว้แม่เกี่ยวบอลไม่ติดแล้วจะโดนสวนกลับว่าหวานเย็นให้มาตรงกลางครับโมโอ้โหไม่ได้ดูข้างหลังครับมากบมาตัดบอลที่จากเท้าเลยครับแล้วมาสุดเส้นหักเข้ามาข้างในโอ้โห พี่อานี่กลายเป็นแม่ไปสกัดบอลให้ทางด้านหวานเย็นครับ โอ้แล้วลุนลูกนี้แม่วิ่งเร็วไปนิดนึงครับ เต้โอ้โหจังหวะจ่ายลูกนี้ก็ยังไม่แม่นครับ
ใส่นานแล้ว กินยาออกมายังเนี่ย กินยาออกมายังยาความดันลดความดัน เนี่ยหมอนัดแล้วก็ไม่ไปแล้วก็เป็นคู่เนี้ยเจอกันได้ไง หมอนัดก็ไม่ยอมไป
แทงทะลุช่องมาเอ้าแล้วไหลลูกนี้โอ้เพื่อนข้างหน้านี่ไม่มีครับเมื่อสักครู่ ยังเก็บได้ครับ บาสลุน มองเข้าไปข้างหน้าแล้วจ่ายมาจังหวะนี้อ้าวพลิกเข้าหาประตูแล้วจ่ายทะลุช่องยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เล่นสั้นเลยครับทุ่มออกมาทางขวา บัต โอ้โหแล้วปู่ตัวล้มสามสี่คนจังหวะสุดท้าย ยังไปเก็บบอลกลับมาได้คืนกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูเตะทิ้งขึ้นหน้ามาเลยครับ โอ้แล้วสองคนของหวานเย็นบาสไปช่วยกับเพื่อนอยู่ลูกนี้โอ้ขโมยบอลกลับมาได้ครับดูจังหวะนี้แล้วแทงต่อมาทางซ้ายตรงกลางมีโม่ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหหวานเย็น แล้วด้านข้างสนามเหมือนจะมีการขยับครับสำหรับทั้งสองทีม หวานเย็นครับ ขยับ ถือว่า ออกตัวลุกครับ
ไข่ดันแดกนะครับ
อ่าจังหวะนี้เป็น ได้เป็นลูกทุ่มครับตอนแรกนึกว่าน่าเป็นเตะมุมครับสำหรับหวานเย็นโมก โอ้โหจังหวะจะคืนเพื่อนริมเส้นลูกนี้ก็บอลไต่เส้นออกข้างไปก่อนครับ ไว้เคาะข้ามมาทางขวาแบบ แต่เข้าในแล้วกระดกมาอีกทีก็ทางซ้ายกบ เก็บบอลลงแล้วเปิดทะลุช่องลูกนี้โอ้โหเทคไม่โดนครับ เฮ้ยมันได้กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวพาให้ดูว่ามันกว่านี้อีก เอาละแบตครับ ดูว่าเลี้ยงจี้เข้ามาตอนนี้สองคนแม่ยังเปลี่ยนแกนได้ครับขึ้นมาทางซ้ายครับไว้ เลี้ยงจี้เข้าหาแล้วจ่ายแล้วลูกช่องมาหลุดเดียวยิงหรือเปล่าล็อกไปที่ยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับโอ้สองคนครับสามคนเข้าไปเตะออกมาหวานเย็นแล้วดูครับขึ้นมาจังหวะนี้ตรงกลางมีสองคนเลี้ยงบอลสุดท้าย โอ้ดูครับ พยายามฝืนอยู่แล้วโกะไปแย่งบอลจากเท้าครับอ้าวจะสวนกลับมาอีกทีครับบางบอนวิลล่าไว้เปิดซ้ายก้อยมาไม่ผ่านเหมือนกันครับแล้วยิงโอ้โหปัดทิ้งพี่อา โอ้โห นี่ครับ ยิงยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูวันนี้ครับพี่อา ใกล้เคียงที่สุดก็คือลูกที่ยิงชนคานตอนแรกครับ แหมจังหวะนี้ เตะทิ้งออกมาได้ครับ เปลี่ยนออกมาทางขวากบ หาครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โห เป็นบ้าครับพยายามจะโหม่งลูกนี้แต่โหม่งไม่โดนครับ แล้วน่าจะมีการขยับแล้วครับด้านข้างสนามครับ โอ้ถือว่าวันนี้นะหวานเย็นครับตัวผู้เล่น มีมาเพิ่มเติมหลายคนครับ โอ้แล้วจะไปริมเส้นลูกนี้หวานเย็นแหมยังไม่ผ่านครับไว้ตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ ยังได้ไปลูกทุ่มอีกทีครับทางด้านขวาหวานเย็นขีดแดงขึ้นมาครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ยังไงผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ โอ้โหล้มไปเนี่ยเหมือนเจ็บหนักเลยครับหวานเย็น โอ้โห แม่กุมไปที่หน้าอกเหมือนจะโดนเตะที่ยอดอกหรือเปล่าแต่กรรมการไม่ว่าอะไรครับ โอ้นี่ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับ แล้วให้มาหลุดเดี่ยวล็อกเข้าซ้ายโอ้โหนี่เจี้ยที่บอลแล้วกบ แล้วจะสวนกลับครับแบตเอาแล้วพลิกเข้าในแล้วให้ออกมาทางซ้ายจับอีกทีล็อกเข้าซ้ายอีกแล้วโอ้โหนี่หลายจังหวะเกินไปครับบางบอนวิลล่า ย้อนกลับมากบล็อกมาดูครับอีกทีหนึ่งไม่ผ่านจังหวะสอง ยังเป็นบางบอนวิลล่าครับโอ้โหนี่ตอนนี้ขึงเกมลุกหนักเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่าเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาบ้างครับแบต
ฟิน แม่งฟินมากเลย มันไหว ตามกระแสเลยดีกว่า ฟินมาก
ล็อกแล้วหาจังหวะไม่ได้ยิงครับตรงนี้ ข้ามไปทางด้านขวาลน อ๋อ วันนี้ผู้รักษาประตูได้ป๋องมาด้วยครับ เกมเนี่ยเหลือประมาณหกนาทีเศษเนี่ยสกอร์ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าการจับฉลากมาประกบคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีอีกคู่หนึ่งครับ แล้ว คอมบอลได้จังหวะยิงหน้าประตูมีคนซ้ำอีกทีโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้จังหวะยิงเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยพยายามปิดแล้วก็บอลเนี่ย กระชอกมาเข้าทางด้วยครับ ข้างสนามเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวครับ ในทางด้านบางบอนวิลล่าเนี่ยครับขยับสองตำแหน่งเลยครับ
ไอ้มืด
บอลอยู่ที่แบทครับกระชากขึ้นมาแล้วยิง บอลสุดท้าย ได้เป็นลูกทุ่มครับ เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่ามีสกอร์เนี่ยเสมอกันไปคู่หนึ่งครับแล้วก็ต้องดวลจุดโทษกันไปครับ ยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังข้ามคานนะครับ จังหวะยิงเนี่ยต้องบอกว่าโล่งๆเลยครับลูกนี้ได้ยิง กดไม่ลงเองครับ บอลยังได้เข้าทางด้านหวานเย็นจะล็อกไปแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับเราตัดกลับมาเป็นแบทครับควบมาทางซ้าย หาจังหวะป่าเข้ากลางแล้วพี่อ้วนโอ้โหลูกนี้ถ้าแย่โดนนี่น่าจะได้ลุ้นเลยครับ แต่จังหวะนี้แม่เข้าข้างหลังครับเป็นฟาวล์แล้วก็จังหวะกระทบกระทั่งกันไปก็ขอโทษครับ ลูกฟรีคิกเนี่ยตั้งในแดนตัวเองแล้วทางด้านหวานเย็น เปิดมาให้ลุ้นแตะหลบ บอลสุดท้ายก็ ลุ้น ให้เพื่อนตรงกลางลูกนี้แล้วโดนตัดก็ยังกลับมาได้ทีแล้วลุ้นแต่ลูกนี้สวยครับ ทางซ้ายช้าไปนิดนึงครับแต่แต่ลุ้นนี่ตามไปช่วยเพื่อนได้ป่านเข้าการจะให้โม่โอ้โหโดนใช้ทางด้านหลังเนี่ยได้เป็นลูกฟาวล์ ผู้ระยะนี่ค่อนข้างจะใกล้กับประตูเลยครับ เลี้ยงมาทางซ้ายนิดนึงครับ
เฮ้ยแต่ยอดลงเกมขึ้นแล้วอ่ะแต่ยอดลงมาลองหลังหน่อย
เหลี่ยมแบบนี้น่าจะเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวาน่าจะได้โอกาสลุ้นมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวต้องดูครับอยู่ที่บอล นี่ครับทางบอลบอลวิลล่าต้องเรียกกำแพงครับ ตั้งกำแพงสามคนครับ ขยับเข้ามาเคลียร์แตะเพื่อนแล้วยิงก็ยังติดอย่างนี้เข้ามาเข้าทางโอ้โห ยิงก็ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับลูกนี้
เอ็มเขาไปช่วยกลางไอ้กบเยอะๆหน่อยเกมรับอ่ะ เกมมาแล้วอ่ะ เกมลุกอิสระไปแต่เกมรับเขาไปช่วยกลางกบไอ้กบเยอะ
ต้องมาดูว่าใครจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเฉียบคมมากกว่ากันครับระหว่างบางบอลวิลล่าแล้วหวานเย็นครับ โอกาสที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีด้วยกันน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับ สุดท้ายพอฉีกจังหวะแล้วแตะหลุดมาด้านขวาโล่งแล้วมีพื้นที่แล้วยิงติด แต่ยังแย่งบอลกลับมายืดขาไว้ได้ลูกนี้แล้วหน้าปากประตูโอ้โห จังหวะไปถึงบอลแต่กลายเป็นล้มไปเองครับ เอาแล้วบอลขยับ เข้าทางยิงโอ้โหไม่ได้ลูกนี้ แล้วควบมาแบต ทางขวาจับได้ล็อกหนึ่งทีหาจังหวะยิงก็ติดบล็อกอีกครับโอ้โหตอนนี้ โอกาสนี่มาต่อหมัดเลยครับ แบตแต่หลบเข้ามาไม่มีจังหวะยิงแล้วผู้ตัดสินเป่าลูกฟาวครับลูกนี้ มาจากด้านหลังเนี่ยก็เจ้าตัวก็รู้ตัวครับ
สามไปสามสาม สามเฮ้ยสามสาม
จากโอกาสที่เป็นทางด้านหวานเย็นได้ลูกฟรีคิกลุ้นครับเนี่ยตอนนี้กลายเป็นบางบอลวิลล่าครับมีโอกาสได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับ แล้วเลือกตั้งกำแพงมาแค่สองคนเนี่ยเหลี่ยมนี้ต้องบอกว่าโอกาสลุ้น แบตปั่นลูกนี้โอ้โหยังห่างอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ
มาแล้วเบาหวานเนี่ยเบาหวาน
เปิดขึ้นมาหน้าประตูพยายามโหม่งสะบัดเปลี่ยนโอ้โหลูกนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่อะ
เนี่ยเบาหวาน
เกมแบบนี้ก็ ต้องไว้กันไม่มีความเฉียบคมจริงๆครับ เปิดขึ้นมาพี่อ้วนพักหาจังหวะไม่ได้ครับตรงนี้โดนชิงจังหวะมาได้ครับมีคนอยู่ที่ลุน ไปได้ครับโม่เอาแล้วครับตรงกลางแตะเข้ายิงโอ้โหก็ไม่เข้ากรอบอีก จังหวะลูกนี้ต้องบอกฝืนตัวแล้วก็พยายามเล่นเนี่ยทำได้ดีครับทางด้านโม่ แตะด้วยบอลข้างเท้าเลยลูกนี้แล้วบอลยัง คอน control ค่อนข้างยากครับ ทำชิ่งกันหนึ่งสองครับแก้ไขออกมาได้ครับพยายามจะกระชากไปเอาแล้วได้ด้วยครับอ้วนยิงติดบล็อกแม่ลูกนี้ ดูจังหวะสวนของหวานเย็นมากครับตอนนี้มาสองสามคนเลยครับ ตัดเข้ากลางหาจังหวะเอาแล้วแหวกไปเองได้ดื้อๆเลยลูกนี้โอ้โห สุดท้ายผู้รักษาประตูเนี่ยต้องออกมา ตัดจังหวะนี้ได้ครับมันมีอาการบาดเจ็บเลยครับโอ้โห ต้องบอกจังหวะทิ้งทิ้งตัวเนี่ย อาจจะผิดหลักไปนิดนึงครับ โอ้แล้วน่าจะเป็นตะคริวครับ ได้เลยครับเดี๋ยว ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับเนี่ยเปลี่ยนตัวได้เลยครับ เอาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วไม่เข็ดเหรอนะเทิด ผมผมลงไหนแก๊งตายหมด แล้วเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บน่าจะเป็นตะคริวครับ
อืมก็ มีผู้เล่นบาดเจ็บครับสำหรับบางบอนวิลล่าเดี๋ยวให้เวลาผู้เล่นที่บาดเจ็บนิดนึงครับ
เดี๋ยวเอามายืมอีก
โอ้โหแล้วก็เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยสำหรับบางบอนวิลล่า โอ้โหแล้ว ต้องกลับมารับอาชีพเก่าครับพี่เต้ไปเป็นผู้รักษาประตู ดวงมันจะต้องเป็นผู้รักษาประตูมันก็แบบนี้ครับ ไปเป็นผู้เล่นผู้รักษาประตูก็มีการบาดเจ็บครับสำหรับบางบอนวิลล่าต้องเอาเต้ครับ กลับไปทำหน้าที่เก่าครับเป็นผู้รักษาประตูแทนครับเอาแล้วเกมตอนนี้อยู่ในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกแล้วจะทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับเกมในครึ่งแรกเอาครับกลับมาดูกันต่อครับในช่วงทดเจ็บ จังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรแล้วโอ้โหโดนกระแทกจากด้านหลังลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้โดนกบตันมาจากด้านหลัง โอ้ไซส์อาจจะต่างกันนิดนึงนะเมื่อสักครู่
ติดต่อเขาเขาซื้อปุ๊บนำเสนอเขาทำทำเป็นรูปเล่มให้เขาทำเป็นเล่มเขาก็
อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของหวานเย็นครับถอยมาแล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของบางบอนวิลล่าครับสกอร์ในครึ่งเวลาแรกยังไม่มีครับ ปิง ให้ดูว่าจังหวะนี้แล้วทำทางขึ้นมาให้เพื่อน ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดยาวมาแล้วรับโอ้ป๋องเอ้าแล้วจังหวะนี้แย่งกันอยู่บอลถูกฉีกมาแล้วโอ้ดูจังหวะสองยังเป็นของหวานเย็นโอ้พลิกหลบมาแล้วไม่หาบอลไม่เจอโมวิลล่า จังหวะสุดท้ายก็ไปโดนกบออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเราเล่นสั้นมาจังหวะนี้โอ้ดูว่าหวานเย็น ก็ยังจ่ายไม่ผ่านครับมันไปติดแข้งติดขานิดนึงครับ พุ่งขนานเส้นขึ้นมาครับ จะไปเองลูกนี้ไม่ไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับขึ้นมาหน่อยไม่ดี ให้มาตรงกลางมีพื้นที่ครับขวามีเพื่อนเติมอยู่จ่ายมาทางซ้ายครับ โอ้แล้วทุ่มเร็วเลยครับดูว่าขึ้นมาทางซ้ายโอ้แต่เข้าในสวยตอนนี้ ยิงก็ได้จ่ายก็ได้แล้วโอ้โหนี่จะไปจ่ายเข้าในแล้วดูว่าสามคนกบ ไปเองทางขวาลูกนี้เก็บได้อยู่ ล็อกกลับหลังมาไม่ผ่านเหมือนกันครับแต่ว่ายังได้เป็น corner kick ทางด้านขวา เตะยัดไปเสาสองปีโกงเช็ดกลับมารับเข้าสองสบายแล้ว